ยังไม่มีเลยจ้าฉันมาประเทศนี้คนเดียวนะจ๊ะ
คือมาหางานทำหรอ
ไทยจ้ะฉันมาหางานทำฉันอยากจะอยู่แบบสงบสงบนะจ๊ะ
อืม ผมก็ยังไม่มีแฟนไม่รู้ทำไมนะคนขยันอย่างผมถึง ไม่มีแฟนกับเขา สักที
ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่ครับผมโสดมาหลายปีแล้วนี่
แล้วพี่อยู่บ้านไหนอะจ๊ะพี่เป็นคนจังหวัดอะไรที่ไหนอะจ๊ะ
ผมเป็นคนเมือง นี่แหละครับเมืองซัมเดย์นี่แหละครับเป็นคนจังหวัดเมืองหลวงครับนี่เมืองหลวง
ทำไมสำเนียงพี่แบบนั้นนะจ๊ะสอน
อืม
สอน
<laughs> ก็พูดตามเธออะ
สอนหนูพูดได้ไหมจ๊ะ
ไม่เอาดีกว่า
ภาษาโอ
เราสอนพูดไม่เก่งอะแต่ว่าเราสอนให้รักเก่งกว่า
อ๋อโอเคจ้าเดี๋ยวหนูอยู่ไปเรื่อยๆหนูจะรู้วิธีรักเองแหละจ้า ไฟเขียวแล้วจ้า
อืม โทษทีพอดีไม่ได้มอง แล้ว เราจะทำงานอะไรเหรอ
ฉันยังไม่รู้เลยอะจ้ะ
ยังไม่รู้เลย
ใช่จ้าฉันยังไม่รู้เลยจ้ะโทรศัพท์ฉันยังไม่มีเลยจ้ะ
ถ้ามันลำบากอ่ะก็มาอยู่กับพี่ได้นะ พี่ก็ไม่มีแฟนอ่ะคือ
อ๋อ
มาอยู่ด้วยกันได้นะที่บ้านพี่
อยู่ได้เลยจ้ะฉันเป็นคนบ้านนอกทำไมที่นี่เข้ามามันวุ่นวายจังเลยอะจ๊ะอ๋อ
ที่นี่มันเมืองแสงสีเสียงเมืองศิวิไล มันเป็นเมืองมหาวิทยาลัยศิวิไล
ใช่เหรอจ๊ะ
อืมมันมีพวกเรียนสูงๆ เยอะๆอ่ะพวกนี้
ฉันจบได้แค่นิดเดียวโอ้
ลูกคนรวยทั้งนั้นน่ะ
ปกติฉันขี่แต่ควายอะจ้ะ
ผมก็ขี่แต่วินมอไซค์เนี่ยนะครับเพราะว่าผมจบแค่ม.3อ่ะ ไม่มีวาสนาได้ขี่เบนซ์ขี่บีเอ็มกับเขาหรอกครับผม
อ๋อแล้ว หนูจะซื้อโทรศัพท์ได้ยังไงอะจ๊ะ
กำลังจะพามาซื้อเนี่ยครับ ตรงเนี้ย
โอเคจ้า
โอเคจ่ายตังค์ด้วยนะ
ก็ได้เลยจ้ะพี่ชาย
<laughs> ครับแล้วจะกลับยังไงครับเนี่ย
อืมน่าจะเดินกลับมาจ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะปกติอยู่แล้ว
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ชายไปส่งที่ซื้อทำใบขับขี่ได้ปะจ๊ะ
ที่ไหนนะฮะ
ทำใบขับขี่จ้ะ
โอ้มันก็ต้องจ่ายเพิ่มอ่ะดิ
เดี๋ยว ได้ได้จ้ะหนูขอซื้อโทรศัพท์ก่อนได้ไหมจ๊ะ
ก็ซื้อนี่ครับข้างหน้าเนี่ยซื้อเลย ใช้อะไรอ่ะ Android หรือ iOS อ่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้
เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรโตนๆนะ ไอ โอเคจ้ะโอเค
iPhone พี่ก็ใช้อยู่เครื่องหนึ่ง iPhone เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะดูก่อนประมาณ iPhone 10 พัทอะ
สิบพัดเลยเหรอจ๊ะ
ครับผม ก็วิ่งวินนี่แหละครับซื้อเอาอะ
มัน มันพัดแล้วมันแตกปะจ๊ะถ้ามันพัดไปแล้วอะ
<laughs> พัดแล้วมันก็พากสิครับพัดพากจากกัน ถุยโอ้ยไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อ๋อว่าแต่ว่า จะไปที่ไหนนะ
จะไปซื้อที่ทำใบขับขี่นะจ๊ะ
อืม
ฉันต้องหารถไปทำงานแล้วอะจ๊ะ ฉันไม่มีรถ
ตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค์ผมเลยนะ
เดี๋ยวก็ค่อยไปที่ตรงนู้นไงจ๊ะ
ไม่จะต้องจ่ายก่อนนะคุณไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมแบบผมเริ่ม ไม่รู้สิผมระแวงอ่ะ เพราะปกติถึงที่หมายก็ต้องจ่ายก่อนนะครับ
โอเคโอเค ได้จ้าได้จ้า
โอเคครับ
ขอโทษทีนะจ๊ะพี่ชาย
ครับ น่ารักสุด ชื่ออะไรนะเราอะ
ชื่อซัมเมอร์นะจ๊ะ
ซัมเมอร์ เงินยังไม่เข้าตัวผมเลยเนี่ย ใส่กระเป๋าเสื้อมาก็ได้ โอเคครับไป
เวสโก้จ้า
<coughs> ช่วงแรกก็ห่างกันไปก่อน
พี่ชายทำงานที่นี่มันนานแล้วเหรอจ๊ะ
เหนื่อยครับเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเริ่มเมื่อยแล้วเอาจริงปะผมเริ่มเหนื่อยแล้วแต่มันก็ต้องทำอะครับ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีอะ นี่ว่าถ้าได้เงินสัก10,000ผมก็อาจจะหยุดแล้วครับ
โอเคจ้า
ครับ
ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ
ธรรมดาครับคนว่าต้องสู้ชีวิตอะนะ
ใช่แล้วจ้า
ครับผม เกิดมาครั้งหนึ่งครับ ถ้าไม่หาก็ไม่มี
เหมือนแฟนนะจ๊ะถ้าไม่หาก็ไม่มี
ครับผมถึงแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยว มันวิธีการสอบมันสอบยังไงอะจ๊ะฉันไม่เคยขับมาก่อนเลย
นู่นเลยครับไปหาคุณลุงคนนั้นเลยครับผมนู่นๆเขาจะบอกคุณเองครับ
อ๋อ คนนู้นเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ครับเจอกันนะพอดีผมต้องรีบไปรับลูกค้าคนใหม่อ่ะ
ไว้เจอกันจ้า โอเคจ้า
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมจะใช้บริการอะครับ
ไปที่ไหนฮะ
ไปที่โคนมครับ
ถ้าแบบว่าคิดในราคาที่แบบว่าซอฟต์สุดๆก็700ครับจ่ายก่อน
700กันเองไป50 บาท
โอ้ไม่เป็นไรครับ <coughs> โอ้ เริ่มเมื่อยแล้วว่ะเฮ้ยพักก่อนไหม ไปจีบสาวก่อนไหม ไปหาเพื่อนก่อนไหม <coughs> เขาจ่ายแล้วทุกคนเหนื่อยแล้วอ่ะตอนเนี้ยเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วไปเช่าเสื้อผ้าก่อนดีกว่า กูเมื่อยแล้วเนี่ยวันนี้ก็พักก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาวิ่งต่อ ว่าไงครับ
ซ่อมรถกันไหมครับวิน
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพอดีผมมีประกันอยู่ครับเดี๋ยวค่อยเคลมทีเดียว
อ๋อคุณมีประกันกันด้วยเหรอครับเนี่ย
ยัง
ครับ
โซ่เขาเริ่มหย่อนนะครับ
เนี่ยโซ่คุณเริ่มหย่อนนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เฮ้ย เหนื่อย นี่ทำงานแค่วันแรกก็โคตรเหนื่อยแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูงานนอกเมืองไหม แค่วันแรกก็เล่นกูเกือบตาย หาเพื่อนก่อนแล้วกัน คอมราคาเท่าไหร่ครับพี่ให้ทายคอมพี่ราคาเท่าไหร่ ทายถูกแสดงว่าดูประจำ <laughs> ลองทายดู อุ้ยโอ้โหเกือบ รถผมจะพังไหมวะเนี่ย เป็นทั้งแก๊ป ผมแยกตัวเองออกมาเป็นแก๊ปดีป่าวะทุกคน ฮะทุกคน ผมแยกตัวเองกลับมาเป็นแก๊ปไหม เป็นแก๊ปด้วยแล้วก็ทำงานด้วยถ้ามีลูกค้าก็ค่อยคุยผ่านทางข้อความแล้วค่อยไปรับ คือผมจะได้อาศัยแบบไปฟาร์มด้วยไง เอางี้ดีกว่า ไม่ได้อีกเดี๋ยวตำรวจจับแก๊ปตำรวจจับปะ กลัวแก๊ปเป็นไม่ได้ถ้าเป็นตำรวจอาจจะจับปะ จับอ๋อจบเลย เขาทำงานอะไรกันวะเมืองนี้ เช็คราคางานเช็คที่ไหนวะ ตลาด ของราคาในตลาดก็ไม่มีบอกด้วย ตอนนี้เขาทำงานอะไรกันวะ เล่นโลอะไรครับผมขอไม่บอกแล้วกันว่าผมเป็นใครอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็ค่อยมารู้ทีหลังแล้วกัน ทำอะไรกันนะครับพี่ชาย
ไป
ขายอะไรกันครับเนี่ย ขายอะไรกันครับ
ขายนมครับขายนมครับ
ขายนมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่านมคนทำเยอะ กูต้องไปทำนมก่อนแล้วกัน นม นมนม